สวัสดีครับพี่น้องช่องบ่าว ด่อนคนโก้ไปแล้วครับ วันนี้มาไหลมองคือกันเราพี่น้อง ไหลมองมือวันลอยกระทงครับ รอบนี้ก็รอบที่สองพี่น้อง รอบแรกครับบ่าวดอนได้ปลาโจกตัวนึงครับปลาโจกครับ ปลาโจกเขียวครับปลาโจกเขียว ราคาบ่แพงหรอกพี่น้องโลละร้อยเศร้าบาทครับ เบิ่งว่าบ่าวดอนสิได้ปลายังครับรอบนี้ครับ คำลำพี่น้องมานี่ เดี๋ยวมาสองรอบคำพอดีครับ ไอ้สี่โมงแรกแล้วครับ ปูนถุนมองบ่าวดอนครับ นี่บ่าวบ่าวดอนมามอง สองสั้นครับมอง สิบแปดเส้นกับเก้าเส้นครับ นี่ครับมองเขาครับ ยังเหลือไปเหืออยู่ครับ ไปไล่ไปเรื่อยๆครับ ไล่ไปจนเบิดพุ่นละพี่น้อง เอาพี่น้องเขาไปลุ้นน้ำบ่าวดอนครับบ่าวดอนสาวขึ้นเหือครับ บ่าวดอนสิมันบ่ครับรอบนี้ครับ ไปครับพี่น้องลุยลุยรอบสองครับนี่ครับรอบสอง มันมาเด้อ มันมาเด้อปูเด้อของป่าน้ำปูในรอบนี้ โอ้โหปลาคอเราปลาคอปลาลิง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 พี่น้องปลาลิง อ๋อ ปูให้แล้วปูให้แล้วพี่น้องปูให้แล้ว ปลาลิงปลาลิง มาอีกเด้อ ตัวดูปลาใหญ่พี่น้อง ตัวแน่ตัวแน่ มาอีกเด้อมาอีกนะเด้อ โอ้ปวดหลัง ปลาลิงพี่น้องปลาลิง มาอีกแล้วแม่มาอีกแล้วแม่ปลาไง มีอีกบ่มีอีกบ่ โอ้งามไหม ฮึฮึยังวะ งามไหม มันเป็นปลา ปลาดิ ยังปลาแดดดินเลยพี่น้อง งามไหมบ่ งามไหม คือว่าเป็นปลา คือว่าเป็นปลาดึง มีอีกบ่มีอีกบ่ ผมคือว่าได้คือเพิ่นแน่ปลากบอ่ะ มาอีกบ่มาอีกบ่ อีกตัวได้เป็นยัง โอ้งามไหม นึกว่าเป็นปลา ปลาใหญ่บ่แม่ขาขาใช่ปะ ตัวเดียววิลีพี่น้อง ตัวเดียววิลี เบิดละ เฮ้ยตัวเดียวอีหลี ตัวเดียวพี่น้องตัวเดียวประมาณสามโลครับปลาลิงครับปลาลิง ปลาลิง ปลาลิงประมาณ สามโลพี่น้องสามโล ประมาณสามโลครับ อ่ะสามโลก็ถือว่าดีอยู่พี่น้อง โอ้อย่างหลายๆครับปลานี่ครับ วันนี้ก็เป็นคนเทิงบ้านครับ เอาคลิปนี้ไว้สำหรับเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องบ่าว ด่อนคนโก้ด้วยนะครับเอาคลิปนี้ไว้สำหรับนี้แหละครับสวัสดีครับ ไปครับ